สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแกะกล่องรีวิวนะครับสำหรับไมโครเวฟนะครับใน Shopee นะฮะราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคาไม่ได้แพงมาก ก็ถือว่ากล่องใหญ่นะครับเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เองจะส่งไปนะครับ สั่งเมื่อเมื่อวันก่อนนะครับวันนี้ก็มาส่งเลย น่าจะเป็นสายยาวนะครับ มาจากกรุงเทพเลย อ่าโอเค มาแกะดูนะครับ นี่ฮะ ก็จะเป็น ไมโครเวฟ นะครับ เดี๋ยว เราเอาออกมาดู นี่นะครับไมโครเวฟ นะครับ ก็จะมีการ ปรับนะครับ ต่ำปานกลาง นะครับ สูงมากนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นนาทีนะครับ หนึ่งนาทีสองนาทีไม่เอาลูก อันนี้ความร้อนนะครับ เรามาดูข้างในกันนะครับ ข้างในมีอะไรบ้างเอ่ย ข้างในก็จะมี คู่มือนะครับ แถมมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีที่รองนะครับ ปิดไว้ลูก ปิดไว้ ที่รองนะครับ เป็นเซรามิก คิดว่านะครับ อ่า ใช่จริงๆด้วยนะครับ ที่รอง นี่นะครับ แล้วก็จะมี มีล้อนะครับ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็เอาเซรามิก วางใส่ อ่า ก็จะลงล็อกพอดีนะครับ
Rabbit, rabbit.
โอเค ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนสาย ด้านหลังนะครับ เป็นสายแบบสามตานะครับ มีกราวด้วย
Where?
นะครับ เรามาดูความยาวของสาย เอาไม่บังแล้ว ความยาวของสายก็ ไม่ไม่ได้ยาวมากนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ราคาไม่แพง เดี๋ยวต้องลอง ลองใช้งานดูจริงๆนะครับ ว่าจะทำได้ตามที่ในรีวิวต่างๆหรือเปล่านะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เสียบปลั๊กแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เทสดูด้วยการ อุ่นน้ำนะครับ ใส่แก้วนะครับ อลองดูนะครับ จะปรับไปที่สูงเลยนะครับ เพื่อทำการรีวิวนะครับ ปรับไปแป๊บเดียว นะ ประมาณ ไม่ถึงนาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสดูว่ามันจะร้อนจริงหรือเปล่านะฮะ น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ อ่ะลองดู โอ้ร้อนนะครับ ร้อนเร็วมากนะฮะ เห็นไอไหมครับท่านผู้ชมครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ ไอน้ำนะครับ ลอยเลย ร้อนเร็วมาก ร้อนร้อนร้อน
ร้อนจริงจัง
โอเคครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิว นะถือว่าร้อนนะครับ ร้อนเร็วมาก นะครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ
อืม